สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็จะมารีวิวสินค้ากันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับสินค้าตัวนี้นะครับจะเป็นครีม คีมอเนกประสงค์นะครับสำหรับใช้ในงานไฟฟ้านะครับงานตัดสายไฟปอกสายไฟนะครับตัวนี้นะครับอเนกประสงค์นะครับท่านผู้ชมนี่ครับเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวล็อกนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่เอาตัวนี้ออกนะครับก็ไม่สามารถที่จะอ้าคีมได้นะครับนี่ครับต้องเอาตัวนี้ลงนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถที่จะม้วนนะครับหรือว่า พันสายไฟรวมเข้าด้วยกันได้นะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตัว ผ่าสายไฟนะครับ หรือว่าปอกสายไฟแยกกันนะครับสองเส้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตัดนะครับท่านผู้ชม ก็สามารถตัดได้ตั้งแต่ ไซส์เล็กนะครับ ศูนย์จุดแปด ถึง สามจุดสอง มิลกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถที่จะใช้ตัดใช้ปอกได้นะครับ ส่วนตรงปลายนะครับก็จะเป็นคีมขนาดเล็กนะครับสำหรับบิด งานเบาๆนะครับท่านผู้ชมตรงปลายนะครับ วัสดุนะครับด้ามจับนะครับก็จะเป็นยางหุ้มอย่างดีนะครับท่านผู้ชม จับแล้วก็ถนัดมือนะครับไม่มีลื่นนะครับท่านผู้ชม มาทดสอบการใช้งานกันนะครับ สามารถที่จะผ่าสายไฟออกมานะครับแบบนี้เลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ เวลาทำงานไฟฟ้านะครับไม่ต้องใช้คีมหลายตัวนะครับท่านผู้ชมทั้งคีมตัดคีมปอกอยู่ในอันเดียวกันนะครับพร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องพกพาหลายตัวให้ยุ่งยากนะครับ สามารถที่จะตัดได้นะครับปอกได้นะครับตัวนี้นะครับ ครับ การใช้งานนะครับเบื้องต้นก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมสามารถใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับใช้งานง่ายนะครับความคมนะครับในการตัดสายไฟนะครับก็ใช้งานได้ดีนะครับขนาดสายสองคูณหนึ่งจุดห้านะครับตัดได้สบายๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ สามารถที่จะพานะครับหรือว่ารวมสายด้วยกันนะครับ สะดวกง่ายได้นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจนะครับลิงก์สินค้าตรงใต้คลิปวิดีโอนะครับตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับกดเข้าไปดูได้นะครับสามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับท่านผู้ชมราคานะครับไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับตัวนี้นะครับราคาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทกดดูกดซื้อกันได้เลยนะครับท่านผู้ชม ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับเก็บโค้ดส่งฟรีนะครับท่านผู้ชมโค้ดส่งฟรีจะมีทุกวันนะครับเก็บโค้ดส่งฟรีได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ยังไงผมก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ